ROV แต่ถ้าผมตายตัวผมจะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วผมต้องฆ่าเพียงแค่หนึ่งตัว คลิปจะจบภายในทันที แล้วตาแรกเราได้เป็นตัวทีริไงอุ้ย นี่มัน skin ใหม่ที่ collab กับพี่แป้งนี่หว่า เอฟเฟกต์อย่างสวยเลยทุกคนแล้วจังหวะนี้ผมเข้าไง โอ้โห ทุกคนดูดิ ผมโดน combo ยับเลย แล้วผมสวนไง แล้วผมสวน แต่ผมไม่ไหวว่ะทุกคนดูเลือดผมเหลือนิดเดียวเองอะทุกคนดูจังหวะนี้เลือดผมเหลือนิดเดียว เลือดเขาเหลือนิดเดียว แล้วผมสวน แล้วผมสวน แล้วผมตาย ทุกคน แล้วเมื่อกี้ผมตาย แล้วตานี้ผมได้เปลี่ยนมาเป็นคิกซี่โอ้โหจะสู้อะไรแวนไหวไหมเนี่ย ต้องรอดูนะครับ ทุกคนละผมตาย แล้วตัวของผมที่เปลี่ยนไปตานี้ผมได้มาเป็นเอลสูไง ผมว่าน่าจะไหวอยู่นะ ทุกคนผมเจอฟอร์เรนแล้วผม flicker โยกไงเมื่อกี้ แล้วฟอร์เรนออกว่าวแล้วผมยิงต่อ ผมยิงต่อ ผมยิงไม่ถึงแล้วผมซูม ซูมจังหวะนี้ยังไงซูมไม่โดนครับ แล้วฟอร์เรน ulti มาโดนผมไงทุกคน ผมจะสู้ยังไงอะโหโดนลำยับเลยทุกคน แล้วผมหนีเข้าป้อมไง แล้วผมโดนลำยันป้อม แล้วผมได้มาเป็นวอลไฮไง ผมว่าตานี้น่าจะง่ายอยู่นะครับ แล้วตอนนี้ผม skill ถึงไง แล้วผม ulti แล้วผมก็ตีธรรมดา ตีธรรมดา ตีธรรมดาจนตาย